คนหนึ่งครับเจ้าตัวนี้ครับมาแล้วครับจังหวะนี้ให้มาขวา
นี่ก็เล่นดีนะ เร็ว เร็วเร็วเข้าเร็ว
หลุดมานะครับแต่ด้านหน้าครับจังหวะนี้ผู้รักษาประตูบอกว่า
เข้ากดดันเลยอ่ะ
ไม่มีปัญหาสบายมาก
อืม
นะครับ
เนี่ยโอ้ย
หมายเลข9นะครับฝั่งสีส้มนะครับ
ดึงตัวมาโคตรเลย
โค้ชกลางสนามบอกถ้าวิ่งเหมือนคีเลียนเอ็มบัปเป้นะฮะ ส่วนบ้านกดหนึ่งนะครับก็มีหมายเลข2ครับเหมือนเมสซี่นะครับมาแล้วครับเจ้าเอ็มบัปเป้อ๋อไม่ใช่นะครับ ไม่ผ่านแผงหลังครับจังหวะนี้ครับ บ้านกดหนึ่งพยายามจะได้ขึ้นมา แต่บอลยังสู้กันอยู่ในแดนกลางครับจังหวะนี้ อยู่ที่จังหวะครับใครจะดีกว่ากัน บ้านกวดหนึ่งพยายามจะแก้เกมขึ้นมานะครับพยายามจะกดทางฝั่งสีส้มนะฮะ ผู้ตัดสินนะครับ
แฮนด์บอลครับลูกนี้แฮนด์บอล
อ้าวเปิดเลย
อาจารย์หนูมันโดนบอลมือโดนบอลมือมันไปโดนบอลนิดเดียวเองอาจารย์นิดเดียวเองอาจารย์เป่าทำไมเนี่ย
จับบอลแล้วมันก็ชอกขึ้นมาโดนแขนนะครับนะแขนก็อยู่ในลักษณะการกางแขนด้วยก็เลยเป็นลูกแฮนด์บอล
ฮะ นินจา
ลงฝั่งมากกว่าหนึ่งครับเจ้าเจนนะฮะ วางลูกบอลครับวันนี้นะครับ
นินจามาข้างหน้าเลย